เร็วขึ้นเยอะเลยนะพี่ แรงม้าก็เพิ่มขึ้นด้วยอะ
ลุง นี่พี่เวทุบสถิติคันนี้เลยเนี่ย แบบเนี้ยไอเด็กนี่มันเก่งกว่าช่างทีมเก่าเราอีกนะเว้ย
เฮ้ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่าไอ้หนูฮะ
ผมชื่อเจฟไม่ได้ชื่อหนู
อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว X Hunter นะ
ขอโทษด้วยนะครับ ผมเป็นโรคกลัวเชื้อโรค ไม่ชอบจับมือคนอื่น
ฮะ เออไม่เป็นไร
จะให้ผมเริ่มงานวันนี้เลยหรือเปล่าครับ
ได้ก็ดี ก็อย่างที่เห็นน่ะทีมเราขาดช่างอยู่จริง
คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Hold on together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Now and forever. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Moving at the speed of love.